ให้เลยเบอร์5เบอร์5ครบเครื่องที่สุดละ สวัสดีครับ ไปไปมาๆวันที่ 4 มกราเข้าไปแล้วนะครับ เราข้ามปีใหม่มาเร็วเร็วเหมือนกันเนาะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้สึกคือมันไม่มีกิจกรรมให้ทำเพราะว่าเราก็ต้อง หลบโควิด แล้วก็งานสังสรรค์รื่นเริง หรือว่ารายการต่างๆในทีวีมันน้อยลงนิดนึง คือทุกคนก็ต้องระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้เพราะฉะนั้นเวลามันเลยรู้สึกว่ามันผ่านไปเร็ว จนทำให้ผมเกือบลืมทำเลยคอนเทนต์นี้ก็คือนางสาวเชียงใหม่ครับ เป็นอีกหนึ่งเวที ระดับ ภายในประเทศที่ใหญ่ ต้นๆของประเทศเรานะครับ ซึ่ง ผู้ชนะนางสาวเชียงใหม่เราก็จะเห็นบ่อยๆ ในเวทีที่ไปต่อยอดนะครับ เช่น Miss Universe Thailand อะไรเงี้ย หรือนางสาวไทยหรืออะไรเงี้ยนะครับ หรือ ยังไม่มา Miss Grand เนาะยังไม่เห็นมีใครมา ก็ Miss Thailand World Miss Inter คือนางสาวไทยเนาะอ่ะก็คือ สำหรับปีนี้เดี๋ยววันการประกวดรอบ final จะมีในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาคัดจาก 30 คนเหลือ 20 คนไปแล้วเมื่อวาน ก็ได้มีโอกาสได้ดูแล้วล่ะ แล้วก็ทำให้ผมเลือก list คนที่ผมชอบไว้เรียบร้อยแล้วว่ามีใครบ้าง สำหรับผู้เข้าประกวดในปีนี้ก็มีบางคนที่น่าสนใจมากๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมีทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่า เป็นคนที่เรารู้จักแล้วและคนที่แบบ มาจากไหน แล้วก็หลายๆคนผมไปดูประวัติมาก็จะเป็นคนเหนือหรือ เรียนที่ภาคเหนือนะครับ ส่วนใหญ่ก็หลายๆคนก็จะมาจากมช. ก็สำหรับการ รอบแรกที่ประกวดไปแล้วนะครับ เพื่อคัดเหลือ 20 คน ผมก็เลือกมาแล้วคนที่ผมชอบคือใคร คนแรกเลยที่ผมชอบมากๆเห็นไม่หมด <laughs> เบอร์ 5 ครับ เบอร์ 5 หน้าใหม่สวย น่ารัก ความสวยหวานมันมีความคมอยู่ในนั้น น้องชื่อว่าน้องการนะครับ แล้วก็เป็นนักศึกษามช.คณะทันตะ ซึ่งน่าสนใจก็แล้วคือมันเป็นคนภาคเหนือด้วยไง แล้วก็เหมาะกับไตเติ้ลที่ว่าเป็นนางสาวเชียงใหม่ ทีเนี้ยตอนแรกที่ดูน้องอ่ะกลัวอยู่ 2 ประเด็นก็คือ 1 คือน้องเป็นคนตัวเล็ก ดูทรงแล้วยืนเรียงกับเพื่อนๆแล้วดูตัวเล็ก กับ 2 คือกลัวจริตจะ เหนื่อยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ปรากฏว่าเมื่อวัน prelim เดี๋ยวเราแทรกคลิปกันไว้ด้วยเนาะ ก็ ทำให้ผมเซอร์ไพรส์มากเลย คือการเดินชุดว่ายน้ำน้องเดินดีมาก น้องเดินดีมากเลย แล้วหุ่นดีอีก คนตัวเล็กจะทำให้หุ่นดีสมส่วนทำได้ยากนะครับ เพราะว่าความที่คุณเล็กไปหมดอะทีนี้น้องเขาหุ่นสมส่วนดูดีเลย ที่สำคัญคือถ้ามองดีๆอ่ะน้องมีซิกแพคบางๆด้วย เฮ้ย น่าสนใจผู้หญิงคนนี้ แล้ว จะจริตการเดินของน้องมันพอดี มันแบบมันเป็นเอิร์กอาร์คที่ไม่ใช่คนบ้า เอิร์กอาร์คที่กำลังพอดี เป็นเอิร์กอาร์คที่แบบดูแล้วสนุกตามแล้วดูไม่ตลก เพราะฉะนั้นรอบชุดว่ายน้ำให้เลยอ่ะน้องการดีมากจริงๆพอมาถึงรอบชุดราตรีรอบชุดราตรีของน้องการเนี่ย ชุดก็สวยระดับหนึ่งครับแต่ไม่ได้สวยแบบว้าวโดดเด่นออกมาขนาดนั้นแต่ด้วยความที่น้องอ่ะเป็นคนสวยอยู่แล้วแล้วเดินได้ดีแล้วตอนที่มาโพสต์ตรงปลายเวทีอ่ะให้เลย ท่าที่แบบมองชะเง้อมองขึ้นไปแล้วฉากหลังเป็นดวงจันทร์พอดีอ่ะ เฮ้ยแบบทุกอย่างเหมือนวางมาลงตัวพอดีเป๊ะสำหรับที่แบบ ภาพนั้นจะออกมาสวยอ่ะคือ ด้วยทีมงานของน้องหรือเปล่ามุมกล้องช่วยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือตัวน้องแบบ มีแผนการในหัวอะไรเงี้ยทำให้ทุกอย่างมันออกมาสวยหมดเลยมันเป็นจริตที่ แหงนมองดวงจันทร์อะ <laughs> เหมือนจริตที่เวลาคุณณวัฒน์เขาสอนมิสแกรนด์อะให้แบบมองนู่นมองนี้มองคนที่อยู่บน stadium บน stand อะไรเงี้ยหรือมองไม่ต้องมองล่างแบบนางงามเดินสายอะไรเงี้ยนะครับ น้องเขาทำได้ถึงอะถึงแล้วมันไม่ตลกฉะนั้นการเนี่ย สองอย่างเนี้ยได้ทั้งสองรอบเลยทั้งชุดราตรีทั้งชุด ว่ายน้ำได้หมดเลยหรืออย่างเดียวที่เราไม่รู้ก็คือการสัมภาษณ์เนาะก็ต้องไปรอรุ้นกันว่าน้องทำได้ดีหรือเปล่า อีกคนนึงที่ผมแบบเฮ้ยใช่ คือน้องมิ้วเบอร์13ครับเบอร์13สวย แล้วก็ดูดีหุ่นดีเดินใช้ได้เลยอ่ะเดินโอเคเลยแล้วคือออกมาในชุดราตรีสีชมพูก็จะดูหวานๆแบบ เฮ้ยน้องคนนี้น่าสนใจแล้วเป็นหน้าทรงที่นางสาวเชียงใหม่ชอบ คือหน้าสไตล์เนี้ยแบบสวย clean แล้วก็แบบมีความเพรียวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมิวน่าสนใจจริงๆอีกคนนึงคนที่3ที่ผมชอบคือหมายเลขที่20ครับน้องอุ๋มอิ๋ม20อุ๋มอิ๋มคือ หน้าน้องเนี่ยจะมีความเป็นเดินสายนิดๆนิดๆเวลาเดินออกมามันก็เลยแบบ การที่เราดูนางงามในยุคนี้มากๆอ่ะยุคปัจจุบันมากๆเราก็จะแบบเฮ้ยน้องคนนี้ดูเดินสายหรือเปล่าแต่พอดูไปเรื่อยๆปุ๊บ คนนี้สวยคนเนี้ยทุกอย่างพอดีพอดีกำลังดีกำลังสวยเลย แล้วก็เวลาแต่งเบาไปดูรูปมาแล้วก็สวยด้วยเพราะฉะนั้นคนนี้เป็นอีกคนที่ครบทุกด้าน3คนนี้เป็น3คนหน้าใหม่ที่ผมมองว่า ดีเลยอ่ะดีแบบดีดีอ่ะ สามารถสวมมงได้เลยทีนี้ ย้อนกลับมาดูตัวเก่งของเรากันบ้างก็คือน้องยูยี่เบอร์3ยูยี่ประสบการณ์สูงแล้วเนาะแล้วก็แบบเจนเวที ก็ สิ่งที่ยูยี่ทำมามันดีหมดแหละเพราะว่าเขารู้ว่าเขาจะทำอะไร แล้วก็ เรารู้อยู่แล้วว่ารูปร่างหน้าตาการ present การอะไรเงี้ยมันดีอยู่แล้วปัญหาของยูยี่อาจจะเรื่องสัมภาษณ์นิดนึงกับ ไม่รู้สิผมรู้สึกไปเองไหมว่ายูยี่ดูไม่เป็นนางสาวเชียงใหม่ เนี่ยมันเป็นข้อ อะไรอะข้อเสียก็ไม่เชิง มันเป็น จุดจุดหนึ่งที่แบบให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แบบ มันอธิบายไม่ได้แต่มีความรู้สึกว่า ลุคของยูยี่ดูไม่ค่อยเป็นนางสาวเชียงใหม่ นอกจากเขาจะเลือกให้มันแตกต่าง ซึ่ง ถ้าเลือกให้แตกต่างดูคมๆแบบยูยี่ ก็เป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้แต่ถ้าเลือกในแบบรสนิยมแบบของ กองนางสาวเชียงใหม่เลือกอะยูยี่จะดูไม่ค่อยใช่นางสาวเชียงใหม่ตรงนี้จะเป็นข้อที่ทำให้น้องพลาดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเพราะบางทีคือความสวยของแต่ละคนของแต่ละเวทีมันไม่ได้เหมือนกันไง จุดมุ่งหมายของแต่ละเวทีไม่เหมือนกันเหมือนที่ผมเคยพูดในคลิปที่แล้วนี่เองว่า Miss อย่างเช่นเป็นการยกตัวอย่างนะครับ Miss Universe กับ Miss World เลือกไม่เหมือนกันถูกไหมสองคนก็เลือกไม่เหมือนกัน อ่ะพอไปยุยี่แล้วคือผม grouping เป็นกลุ่มๆนะครับ grouping แปลว่าการทำเป็นกลุ่มอ่ะจัดกลุ่มการแยกกลุ่มกลุ่มเรารู้เนาะคือกลุ่มได้ความรู้หนึ่งศัพท์คำใหม่ก็คือ grouping นะครับผม grouping เป็นกลุ่มๆก็คือ กลุ่มแรกที่ผมพูดไป3คนเบอร์5เบอร์20เบอร์13เนี่ยครับก็คือหน้าใหม่ไฟแรงที่ดูดีมาก ต่อมาเป็นกลุ่มที่ หน้าเก่าจำได้แล้วแล้วน่าสนใจก็คือยูยี่คนแรกแล้วคนที่2คือน้องแจนครับเบอร์24แจนเบอร์24เคยเป็นรองพวกมิสแกรนด์จังหวัดมาก่อน 2-3 จังหวัดอะไรเงี้ยนะครับเคยประกวดอยู่ ก็ แจนน่าสนใจ ตรงที่ ถ้าใครเคยได้ดูตอนน้องเขาประกวดใน ระดับจังหวัดของมิสแกรนด์จะรู้ว่าแจนคือหนึ่งในคนที่เป็นมิสจับไมค์แล้วสวยพูดเก่งเป็นคนที่แบบ ไหวพริบปฏิญาณดีคือสติสัมปชัญญะดีมากคือสามารถรวบรวมแล้วก็เรียบเรียงคำตอบของตัวเองออกมาได้อย่างไวนี่คือจุดแข็งของเขาจุดอ่อนอาจจะมีเรื่องของความสวยที่ไม่ได้โดดเด่น ก็พูดกันตามตรงเนาะไม่ได้สวยโดดเด่นขนาดนั้นแต่น้องก็เป็นคนสวยในระดับหนึ่งแต่ ก็มีการบูลลี่น้อง ด้วยการเอาน้องไปเรียกว่าเป็นหนูรัต ผมว่าอันนี้ไม่เห็นไม่ดีเลยอะ่ะคือการเปรียบเทียบคนให้ว่าเหมือนคนนู้นคนนี้ในทางที่ไม่ดีอ่ะ คุณบูลลี่คนสองคนเลยนะหนึ่งคือในกรณีเนี้ยบูลลี่ทั้งน้องแจนบูลลี่ทั้งหนูรัต ก็ อย่าสนุกปากกันเกินไปอันนี้ดีกว่าอย่าสนุกปากกันเกินไปอ่ะแจนก็คือ มีข้อดีในเรื่องนั้นนะครับ ในเรื่องของการพูดทีเนี้ยบนเวที performance ของน้องดีไหมก็ดีใช้ได้เลยแหละถือว่าโอเค อ่ะอีกกลุ่มนึงเป็นกลุ่มที่ กลุ่มลูกครึ่ง กลุ่มลูกครึ่ง ลูกครึ่งที่น่าสนใจ คนแรกเลยอ่ะ ผมมองเลยแบบโอ้โหคนนี้ เดินตามซินดี้ได้เลยคือนาตาลีเบอร์ 21 ครับ เบอร์ 21 นาตาลีน่าสนใจมาก เป็นคนที่น่าสวย เป็นคนที่น่าสวย แล้วก็แบบดูโดยรวมแล้วแบบคนนี้แบบเป็นลูกครึ่งเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะ แต่ตัวใหญ่เลยแหละ น้องนาตาลีจะมีปัญหาเรื่องหุ่น ก็ หุ่นน้องยังไม่ firm มันตรงต้นขาสะโพก นาตาลีไม่ได้ถือว่าเป็นข้อด้อยขนาดนั้น แต่คือด้วยความที่นางสาวเชียงใหม่อ่ะ ปรับตัวเองให้มาเป็นยุคใหม่แล้ว มันก็เลยแบบมีเรื่องของชุดว่ายน้ำ ที่ให้ความสำคัญมากขึ้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นด้วยหุ่นของน้องเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคเล็กน้อย ว่าหุ่นเนี่ยไม่ firm เทียบกับคนอื่นแล้วมันด้อยกว่า แต่หน้าเนื้อดี อีกคนนึงน้องนานะเบอร์1เห็นชื่อเป็นสุกิอุระเนาะ ก็นามสกุลสุกิอุระ แปลกๆอ่ะประเทศอะไรอยากรู้เหมือนกัน อาจจะเป็นลูกครึ่งมีเซี่ยวหรืออะไรเนี่ยนะครับของประเทศอะไรสักประเทศหนึ่ง ตอนเดินมาชุดว่ายน้ำเฉยๆเบอร์1เนี่ย เฉยๆเดินมาคือน้องปล่อยผมธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรเลย แต่พอมาเดินชุดราตรีผมเริ่มมองแล้วเฮ้ยคนนี้ รวบผมขึ้นไปแล้วใช่ เพราะฉะนั้นทรงผมมีผลนะครับ เนี่ยน้องเบอร์1ชัดเจนเลยว่ารวบผมดีกว่าปล่อยผม แล้วก็เป็นคนที่น่าสนใจคนหนึ่งว่าดูโดยรวมก็ดี อีกคนนึงก็ ลูกครึ่งหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่อิสลาม เบอร์19ครับน้องโซเฟีย เบอร์19น้องโซเฟีย ไม่ใช่ลุคของนางสาวเชียงใหม่เลยอันนี้ต้องพูดก่อน แต่น้องดูมีความคมการเดินดี เดินออกมาแล้ว คนนี้น่าสนใจคนนี้น่าสนใจจริงๆขอพูดตรงนี้เลยกันจะได้ไม่ต้องมาฝากทีหลังเดี๋ยวลืม <laughs> เบอร์19น้องโซเฟียนะครับคือผมมองว่าโอกาสในเวทีนี้มันอาจจะไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าน้องไม่ใช่ลุคของเวทีนี้แต่ อยากให้ทีมงานพี่เลี้ยงตัวน้องเองด้วยอย่าเพิ่งหมดไฟอย่าเพิ่งถอดใจไปต่อเวทีระดับประเทศครับ น้องคนนี้เหมาะที่จะไปเดินเวทีระดับประเทศมากกว่า เพราะว่าน้องมีลุคมีทุกอย่างที่การ performance อะไรเงี้ยที่มันเหมาะ เดินออกมารวบผมมวยสูงขึ้นไปใช่ป่ะ ผมมองว่าเฮ้ยเนี่ยเหมือนประมาณแบบ คนคมน้องเขาคมเหมือนคนอินเดียคนแบบศรีลังกาอะไรอย่างเงี้ยแหละ น่าสนใจลองดูที่เหมาะๆก็ถ้าไม่ไปมิสแกรนด์ก็ไปมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์2เวทีนี้ น่าสนใจ อ่ะ ต่อมาก็จะมีหน้าใหม่2คนแต่ว่า ยังมีข้อตินิดๆหน่อยๆเบอร์12ครับน้องก้อยน้องก้อยดูโดยรวมดีเลยทุกอย่างโดยรวมดี ผมแค่รู้สึกว่ามันยังมองไม่ออกนะส่วนตัวว่าน้องขาดอะไรแต่ว่า มันมีนิดๆหน่อยๆน้องมีทุกอย่างดีระดับเนี้ย ดีเลยแต่ว่าขาดความโดดเด่นต้องไปหาลุคที่ชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือปรับนิดปรับหน่อยแล้วมันจะได้เลยน้องคนนี้คือแบบเดินดีหุ่นดีใส่ชุดราตรีออกมาแล้วสวยคือโดยรวมแล้วมันดูสวยอ่ะ น่าสนใจเพราะฉะนั้น ลองที่พี่เลี้ยงลองมานั่งคิดวิเคราะห์ดูซิว่า สามารถทำให้น้องสวยขึ้นยังไงเด่นขึ้นยังไง อีกคนครับเบอร์25น้องนกยูง น้องนกยูงเห็นปุ๊บสวยเลยสวยแบบ คนนี้สวย ชัดคือมันเห็นตั้งแต่รอบแรกเลยว่าสวย แต่สิ่งที่ทำให้น้องนกยูง drop ลงไป ก็คือการเดิน น้องยังเดินไม่เป็นโดยเฉพาะถ้า น้องหันหลังให้ผู้ชมปุ๊บ น้องจะเดินแบบเป็นตัวของตัวเองขึ้นมามือจะสะบัดไปอย่างเงี้ย สะบัดไปสะบัดมา แขนก็จะสะบัดสะบัดลองไปดูตอนเดินได้ครับมันจะชัดเจนเลยว่า ต้องปรับปรุงเรื่องการเดินแล้วมันจะดูดีขึ้นกับความมั่นใจน้องยังไม่มั่นใจในตัวเองมันแสดงออกมาทางสีหน้า แล้วก็รอยยิ้มลองยิ้มแบบใหม่น้องยังยิ้มแบบ ยังยิ้มแบบยิงฟันอยู่ดีนะครับอยู่อะครับ ให้เขาแบบ ยิ้มแบบไม่เห็นฟันไม่เห็นฟันไม่ต้องสบกันบ้างก็ได้หรือว่า ยิ้มแบบใช้มุมปากมันก็ได้ลองวิธีอื่นอาจจะมีมุมที่มันสวยกว่านี้ด้วยเพราะว่าโดยต้นทุนแล้วน้องคนนี้สวย แล้วก็เป็นทรงที่ ทีมเชียงใหม่ชอบอ่ะ ถามว่าทีมเชียงใหม่ชอบทรงแบบไหนสำหรับในสายตาผมอ่ะประมาณ เจนนี่รองมิสแกรนด์ไทยแลนด์อ่ะ ทีมโมเชียงใหม่ทีมนี้ชอบไม่ใช่ทีมกองนางสาวเชียงใหม่หรอกแต่ว่าเป็นทีมโมชื่อดังในเชียงใหม่ผมก็รู้เหมือนกัน ว่าทีมเนี้ยมีคนหลายคนมีนางสาวเชียงรายมีเจนนี่มีอะไรเงี้ยมีล่าสุด คนหนึ่งใช่ไหมที่ไปได้ไทยซูเปอร์โมเดล ทีมเนี้ยจะทรงเนี้ยคือชอบเป็นผู้หญิงที่แบบดูเป็นวัยรุ่นได้เป็นนางแบบได้ปรับเป็นนางงามได้ แล้วก็จะดูแบบ ยังไงหน้าเรียวๆสวยๆอะไรเงี้ยสวยแบบวัยรุ่นรุ่นใหม่นิดนึง น่ะน้องคนเนี้ยเบอร์นกยูงเนี่ยมีทรงประมาณนี้น้องนกยูงกับน้องเบอร์13ครับน้องมิวอะทรงนี้เลย อ่ะทีเนี้ยถามส่วนตัวนางสาวเชียงใหม่ผมเลือกใคร เบอร์ 5 ให้เลยเบอร์ 5 เบอร์ 5 ครบเครื่องที่สุดละ มีอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับน้องอย่างเดียวถ้ากองเขาคิดถึงเรื่องการไปต่อยอด การไปต่อยอดในที่เนี้ย คนจะมองว่า นางสาวเชียงใหม่จะส่งไป Miss Universe Thailand ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นการไม่เหมาะไป Miss Universe Thailand ด้วยส่วนสูงด้วย แล้วก็หน้าหวานๆด้วย ผมมองว่าถ้าจะเอาการมงให้ไปต่อนางสาวไทย นางสาวเชียงใหม่และนางสาวไทย แต่ทีนี้คนจัดเป็นคนเดียวกันจะโดนคอรหาหรือเปล่าเท่านั้นเอง แต่มันก็น้องเขาเหมาะจะไปก็ไป ไม่ต้องแคร์อะไรมาก เพราะฉะนั้นน้องการถ้าจะชนะส่งไปนางสาวไทยเหมาะที่สุดนะครับ แล้วไปหาคนอื่นในทีมก็ได้ใน 5 คนสุดท้ายอ่ะค่อยส่งไป Miss Universe Thailand แต่ถ้าจะตัดน้องเลยเพื่อไปเลือกคนอื่นเพื่อเตรียมส่ง อันนี้ก็น่าสงสารเขาเกินไปนะ <laughs> เพราะว่าน้องเขาดูดีจริงๆ คนที่ 2 ที่ผมเลือกครับก็คือเบอร์ 13 ครับ น้องมิว น้องมิวเป็นทรงนางสาวเชียงใหม่ เป็นทรงที่แบบ ดูโดยรวมทุกอย่างดีหมด มงได้ไม่ขัด แล้วก็เอาไปต่อยอดได้ทั้งนางสาวไทย ได้ทั้ง Miss Universe Thailand แต่ว่า น้องจะเบาเบาไปหน่อยนึง ถ้าจะไปต่อยอด Miss Universe Thailand ถ้าไปนางสาวไทยก็คือโอเคได้ลุคนี้ไปเลย อีกคนหนึ่งที่ผมให้เบอร์ 20 น้องอุ่มอิ๋ม น้องอุ่มอิ๋มโดยรวมทุกอย่างมันดี น้องทำได้ดีทุกอย่าง แล้วก็ ทุกอย่างมันแบบดูลงตัว คือไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ว่ามันโอเคไง เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกน้องครับ น้องอุ่มอิ๋ม เนี่ย3คนนี้ละที่ชอบมากๆเลย ทีเนี้ยอีกคนนึงมันต้อง top 5 เนาะ อีก2คนก็คือ น้องนาตาลีครับ เบอร์ 21 น้องนาตาลีเบอร์ 21 ถึงแม้จะมีข้อ drop ข้อด้อยชัดเจนในเรื่องของสะโพก แต่ว่า น้องมีข้อดีข้ออื่นคือหน้าสวยๆ กับความที่เป็นลูกครึ่งผม คาดหวังว่าน้องจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะมองว่าจะส่งใครไป Miss Universe Thailand นาตาลีน่าสนใจนะ นาตาลีน่าสนใจมาก ที่จะส่งไป Miss Universe Thailand ทีนี้ถ้าใช้มงเลยอ่ะ ชุดว่ายน้ำน้องหุ่นเขายังไม่ค่อยโอเคไง เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าอย่างสมมตินะครับ ให้น้องการเบอร์ 5 ได้ที่ 1 เอานาตาลีอยู่ในทีมแล้วส่งนาตาลีไป Miss Universe Thailand อันเนี้ยน่าจะ make sense อีกคนนึงคนสุดท้ายคือยูยี่ ยูยี่เบอร์ 3 นะครับ ยูยี่ไม่ได้ทรงของนางสาวเชียงใหม่เลย แต่ยูยี่ก็มีข้อดีของยูยี่เองมีฐานแฟนคลับด้วย แต่ทีเนี้ย ด้วยความที่ 1 คือลุคไม่ใช่ 2 คือแล้วยูยี่จะไปไหน จะเอาไปไหนต่อนางสาวไทยหรอก็ไม่ได้ จะเอาไป มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ก็ไม่ได้ คือยูยี่อายุจะเกินแล้วด้วย คือยูยี่ถ้ามงตรงนี้ปุ๊บ คือมันจบเลยไง เอาไปต่อยอดไม่ได้ ซึ่งดูทรงแล้วกองนางสาวเชียงใหม่เขาชอบที่จะเอาคนไปต่อยอด เพราะฉะนั้นยูยี่จะยากนิดนึง แต่เลือกไว้ใน 5 คนไหม ก็เลือกไว้ด้วยฐานแฟนคลับ ด้วย performance ของตัวยูยี่เอง แต่ผมว่ายากที่ยูยี่จะมง อันเนี้ย พูดไม่ได้ว่าไม่ชอบน้อง เพราะบอกเลยว่าชอบมาตั้งแต่ตอนสมัยเป็นมิสแกรนด์สุโขทัย ชอบตั้งแต่ใส่ชุดดอกบัวชุดประจำจังหวัดนั่นแหละ แต่ว่ามองว่ายูยี่ มาช้าแล้วก็ปรับไม่ทัน แล้วบริบทของตัวเขาไม่ได้เหมาะกับเวทีสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะเนี่ยก็คือคนที่ผมเลือก 5 คน สำหรับน้องแจนเบอร์ 24 คือผมว่าอาจจะยากนิดนึง ด้วยความสวยที่ยังไม่ประจักษ์ขนาดนั้น แล้ว ฝึกยิ้มใหม่ ให้ไปฝึกยิ้มให้ น้องคนยิ้มกว้าง แต่คือ ลองยิ้มแบบอื่นบ้าง ให้มีหน้ามันมีความหลากหลาย อาจจะยาก คนที่สวยมากๆ อย่างน้องนกยูงเบอร์ 25 ยากเพราะ performance ถ้าจะเอาคือได้ด้วยหน้าของน้องเองเลยแหละ น้องสวย ส่วนที่เหลือก็คืออย่างเช่นเบอร์ 12 กับเบอร์ 1 อะไรเงี้ยนะครับ ผมมองว่าอาจจะต้องรอให้ พัฒนาตัวเองมาอีกหน่อย สำหรับนานะเบอร์ 1 กับนาตาลีอ่ะมาทรงเดียวกันคือลูกครึ่ง เอาไปต่อ Miss Universe Thailand ได้ แต่ว่าณจุดนี้ผมให้นาตาลีนำกว่า ด้วยจริตด้วยอะไรด้วย แล้วก็พูดไปแล้วคือน้องโซเฟียเบอร์ 19 ที่ผมชอบนะครับ เตรียมตัวไว้ไปเวทีระดับชาติดีกว่า อ่ะเนี่ยก็คือ 5 คนที่ผมเลือกนะครับสำหรับนางสาวเชียงใหม่ลองดูแล้วกันว่าจะตรงหรือเปล่า เพราะว่าเวทีนี้ก็ไม่เคยเก่ง แต่มองจากที่ดูผลปีต่างๆที่ผ่านมานะครับ ก็ส่วนตัวคิดว่า ถ้าไม่เลือกก็พลาดจริงๆก็คือเบอร์ 5 เบอร์ 5 ดีน้องการดีละ น้องการอ่ะให้ความรู้สึกของใครรู้ป่ะให้ความรู้สึกของนางสาวเชียงใหม่เก่าๆคนหนึ่งก็คือ วรลักษณ์ใจจาหรือจอยใจจานะครับจอยใจจาถ้าแฟนนางงามเก่าๆจะรู้ดีเคยประกวด Miss Universe Thailand มาแล้ว Top 10 จอยใจจาเป็นคนสวยแบบเนี้ยทรงเดียวกันแต่ว่าน้องการเนี่ยจะมีความมันแบบ หวานกว่า จอยจะเครื่องหน้าแบบโดดเด่นมาก แต่การเนี่ยจะละมุนกว่าอีกนิดนึง น่าสนใจ แล้วเป็นทรงที่แบบคล้ายๆคนที่เคยมีอยู่แล้วคือได้ vibe อะครับได้อารมณ์ VIBE vibe คือได้ความรู้สึกได้อารมณ์นั้นฝรั่งชอบใช้คำนี้ อ่ะเราลุ้นกันแล้วกันว่าเบอร์ 5 ผมจะมงไหมแต่ถ้าไม่ใช่เบอร์ 5 แล้วเป็นใครวันที่ 5 ครับวันพรุ่งนี้ประกวดรอบตัดสินแล้ววันนี้เขาสัมภาษณ์กันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคแล้วเดี๋ยว มาลุ้นกันใหม่ละกันว่าใครมง เดี๋ยวอาจจะทำ recap นะครับ มานั่งคุยกันสำหรับนางสาวเชียงใหม่ สำหรับคลิปนี้ใครไม่กดไลค์ไม่กด subscribe รบกวนกด subscribe ให้ด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็จะได้มาคุยกันในการประกวดนางสาวเชียงใหม่ที่จะมีขึ้นวันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ